สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Airpods Max นะครับโอเคนะครับก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วด้วยนะครับโอเคมาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับนี่ฮะตัวเครื่องสภาพนี่คือมือหนึ่งเลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ สภาพนี่คือแทบไม่มีรอยเลยนะครับ ตัวนี้ประกันเหลือยาวๆนะครับ เกือบๆ1ปีเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยกริบแบบนี้เลยนะครับ สีดำเนาะเป็นสีแบบ space gray อะ นี่นะครับปุ่มทุกอย่างคมชัดสดใสอ๋ออาจจะมีฝุ่นผ้าบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมเอาผ้าเช็ดเนาะ เพื่อความสะอาดนะครับนี่นะฮะ ดูตะคงตะข่ายนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับ ดูภายในนะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัว cover ตัวตัดสัญญาณนะครับ นี่ฮะตัวนี้ไม่มีไม่ได้เนาะมันเด้งเข้าเครื่องอื่นครับ เด้งแบบให้เชื่อมต่อเครื่องอื่นตุ้งตั้งตุ้งตั้งหมดนะครับก็มีเป็นตัวสายชาร์จด้วยนะครับ ยังไม่ได้แกะออกมาใช้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งให้ทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ